One T base, one market.
Smoking
มาเก็ตออกมาแล้ว
โอ้โห แม่ง timing
Nice. Maybe apps, maybe apps. Apps.
เพื่อนไม่ช่วยมึงนะ แอปแอปแอปยินหลบเลย ไอ้ที่นี่โหด
Wait, wait.
ซ้าย
โอ้
โอ้ยิน
แก่เกินอ่ะ
อ้าวไปเลย
ไม่มีคิดเลย
What the fuck?
ไม่มีคิด What the fuck
Smoke window. 后面了。
มันต้องเล็งไหนวะ กูลืมแล้วไอ้ยิน
นี่นี่
ไม่ใช่อันนั้นคน ยิน สโมกอีกลูก ยิน
What? Your smoke is failed!
โอ้ยเฮียเอ้ย
What the fuck?
sorry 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 โอ้ มันไม่โดนอ่ะ โอ้ยเฮียเอ้ยโดนแม่งสองทางเลยยิน
One shot,
เออซ้ายคอน
one con.
ซ้ายคอน โอ้
ไอสัตว์กูไม่รู้อ่ะกูไม่มึงเห็นกูจ้องวะ
เออ
เออกูไม่รู้มันใช่ไหมแล้วกูก็แบบจ้องอย่างนานอ่ะ
รู้ไม่รู้ยิงไปก่อน
Ah, rush B ah.
วอลเห็นห้าววอลเห็นห้าว
แปลว่าอะไรบอลเฮา
ฉันสบายดี
<laughs> บอกมันดิ
Rush B.
วิชัด
ดิ้งดิ้งดิ้ง
ตายแล้วตายแล้ว
ทำไมรัดบีมีแค่เราสองวะโอ้ยแม่งโคตรเกย์อะรัดบีเราสอง
ไม่รู้
Plan.
คน
นัดปีมีแค่เราสอง
Put Putaina.
กดฮะ
เฮ้อ
Putaina.
Huh?
กูใจนะ
ไดนาโมไดนาโม
อีจะออปติมัสพรามเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
Transformer. Oi!
อ้าว โดนปล้น
Chupapi. Oi!
สวย
กูรอดได้ไง ไม่รู้
One shot.
ไม่มีแฟดนะ มึงแฟดเป็นปะ
มีละ
ไอสัตว์เอ้ย
One shot.
น้องแฟดแล้วในใน วันในวัน
Oh my god.
มันไฟมันไฟมามันไฟมา
ในวันในควาย ไฟมาพอมึงไงไอ้เหี้ย
<laughs>
ทำไมแย่ละเฮ้ย แม่งยิงกบเสียงเว้ย
กู
โอ้โห
กบเสียงฮาเกินอะรัดบีไหมอะ
นั่นเลยเหรอยิน
เพื่อนไม่ได้บอกรัดบีเหรอกูฟังผิดเหรอ
แล้วใช่ละ เปิดครับเปิดไฟยินแฟดตัวเอง Inside ยิน back site back site
Munya.
แลกให้แล้วน้อง ไม่ต้องห่วง ใน smoke ไอสัตว์
ช็อต
อืมกระสุนหมด กระสุนหมดไอ้เหี้ย
โอ้
Let's go
ย
Let's go
โอ้ย
Oh no!
They are shit, bro. They are shit.
โอ้ยเหี้ย back site back site เป็น
โทษตัวเนี่ย
โอ้ ขอบใจมากไอ้สัตว์
โอ้ยเลือดสิบสองกระสุนสิบสอง
เลขสวย
แต่ฆ่าไปสองตัวเนี่ยมีเกาะอยู่แปดสิบสอง
นี่ กูบอกแล้วโลไอ้สัตว์กูสเปรย์ให้สามนัดมันจะมีนัดที่สี่ถ้ากูไม่โดนไฟเผาตีนเนี่ย
<laughs> จะไฟแบนเหรอไฟไม่ถึงไงเฮีย
แล้วกูบายไงตาเนี้ยกูก็จนดิตาหน้า นี่ เน้นดีพี่เลย
Maybe
เอ้ยโอ้โห
apps.
โอ้ย
แอปไอ้เหี้ย มีคิดไหมไม่มี
มันนึกว่าอยู่ช็อตอะไรฮะกูไม่รู้ว่าบอมแพนไหน
One minute.
เนี่ยมาแล้ว
One underpass.
โอ้โหโลโล ซีที ดิ้ง
อยากตัดตัวถ้าเป็นไปได้ นี่
เดินได้ไง
จะเดินมาให้กูตัดไง จะเดินมาให้กูตัดไง
อืมก็เดินมาให้มันตัดไง
D T.
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแล้วอันนี้อันนี้ไหลมาฆ่ากูแล้วอันนี้ไม่ไม่ใช่แล้ว
<laughs>
เดี๋ยวดูนะ
กูเดินเสียงดังมาก
ยังไม่มา
เข้าใจไปแล้ว
ยิน เห็นละ ซ้ายยิน แวน ดิ้ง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  เสียงพี่ช็อตมั้ง
Oh, hey, what the fuck?
เขียวแม่งยืนเอ๋อเฮียอยู่
โอ้โห
เฮ้ยเก่งว่ะ
Aiming.
มันยิงแบบ
Aiming up.
สโคปมันไม่ตรงอุ้ย
โอ้ย
Last one.
แต่ใช่ไหม
ใช่ หลบแล้ว
ไม่ได้กดอะดิ โอ้ย
ทันบอก ทัน
โอ้ย แล้วเก็บเอ็ดด้วย
เฮียครับ
เนี่ยมาถึงเวลาที่มึงต้องพูดประโยคนั้นแล้วจ้ะเนี่ย
เฮ้ย เฮีย ไม่แพ้ก็เสมอ สวย รอเลยรอเลยรอเลยไม่ต้องรีบ
บีบีบี
Wait for pen. Wait for pen.
วายไม่เช็ค จีจีจี
Dynamo.
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มึงไม่ได้เปิดใหม่ควาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เปิดใหม่ทำเหี้ยอะไรอยู่
How?
แบนช์ แบน
The pass and the pass.
โอ้แอป
เออเยี่ยมมาก
แอปหนึ่งแอป
ฆ่ามัน
โอ้ยมีดมีด
หนึ่ง
มีดมัน ฮัลโหล
โอ้โห
<laughs>
ฮัลโหล
โอ้โห
Surprise, motherfucker.
ช่วยด้วย
Underpass
บีแฟต
บีบีแฟต
บีมาละ
กูรอปีชาได้อยู่
บีช็อตยินบีช็อตมี
อินมิดอินมิด
สวย
แต่ไหนแม่งขึ้นคอน เฮ้ยปีชาปีชา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แย่แล้ว ข่าวสารจะลงที่กูกูข้ามมันได้แล้วกูพูดคำนั้นออกมา
ขอโทษครับขอโทษครับ
แล้วใครเก็บไอเคกูไปอ่ะ
เอา
เฮ้ย
Kala serap.
แรม
มีช็อตปะ
อืมบิชอปบิชอป
โอ้โหแอปตัวหนึ่ง
ชิบหายแล้ว ไอ้ยิน ขอบใจมาก คือมึงล็อกตั้งนานอะแล้วมึงก็ไปตอนมันมา
ก็บีมันแตกอะกูก็ต้องเดินออกวะ
Be clear. Go A, go A, go A, orange, go A.
โอเคโอเค
แล้วคือมันรอไงมันรอกูรัดไง
โอ้ยบีฮอปบอกคนนั้นอ่ะ
พาเลทนะ
อืมกูบีฮอปเด้งออกเลย
ยังไม่ออก ไม่ดีพออันเดอร์ โอเมนเมลัด
เมนเมนเมน
Ramp, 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 ramp. Low, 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 low.
เชื่อมันไหม อืมไลแฟต
โอ้โหปัดตัวเองด้วยไอ้เหี้ย
อืม ไหนโลอ่ะ
I not low, my bad, my bad. Not low, not low.
<laughs>
<laughs>
ไปกูจะวิ่งออกไป ยังถูกคำนวณหมดแล้ว โอ้โห
ไม่มีคิดด้วย อืมรอหนึ่งที
Nice try lah, nice try lah. Okay lah, okay.
สียังดังไง
Ah, smoke window.
โอ้ยผมเป็นได้
ไปบีไปบี
เฮ้ย
เบนเอ้ย
ไอ้เหี้ยเลย
กูว่าเมื่อกี้กูคัดได้เลย กูไม่ได้ระเบิด
กูลืมเช็คไอ้มุมนรกเหี้ยอะไรเนี่ย มีมีมีโอ้สัตว์เอ้ย
หลังเข้า
โอ้เชี่ย
โดดลงอะนะ
เออ เจ็บเจ็บเจ็บทางขวา สวย ระวังหลังตัวหนึ่งไง
อันนี้ ไอ้แล้วเหรอไอ้เหี้ยกูไม่ได้ยินเสียงระเบิดวะ
ไปแล้วไปแล้ว
Yellow, get gun, yellow.
สวย
Yellow, yellow, gun, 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 gun. Gun, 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 yellow, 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 here.
<laughs> ทำไงอะทำไงไม่โดนมันนะ
<laughs>
กูว่าโดนแล้วล่ะไอ้เหี้ย โดนด่าแล้วไอ้เหี้ยมาด่าแล้วกูเชื่อเลย โอ้ขาว เนี่ยกูแฟดนะ
อื
<laughs>
G G.
ม